อาจจะ ฝนไม่ตก เพิ่งรู้ว่าฝนตกเป็น ก้อนลูกระเบิด เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ่อผมและเพื่อนๆในกลุ่มชิชากับคุณจารีท่านนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็โดน damage ของระเบิดไปเมื่อกี้
อะไรอะไรเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นเว้ย
อ๋อ
แล้วไม่เห็นทุกคนยืนนิ่งหมดเลยอ่ะ
แล้วเราก็มีคนอีกคนนึงครับนั่นก็คือคุณ Pudpid ของเรานั่นเองนะครับ
เออถ้าเห็นมันวาร์ปไม่ต้องตกใจนะมันออกบิง
ผมเอิร์ธคนเดิมครับ
<laughs> ครับ
เฮ้ยทำไมเห็นพวกพวกคุณยืนเฉยๆกันนะครับ
เอา
มาคุณแหลกไงครับ เก็ตไหม
เอา
ไอ้พีทออกเซิร์ฟเข้าใหม่ไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพิมพ์แกก็ถ่ายไปแหละเดี๋ยวจะให้คนดูรอยพีทให้พีทเป็นตัวถ่วง
อ้าวใช่สิ
ใช่สิ
ไปครับ วันนี้เราไปทำอะไรกันดีครับ
เราจะไปขุด meteor ครับ
เฮ้ย ด้วยการดีครับ วันนี้เราจะไป บุกตะลุยเมือง เมืองแดงครับ คุณเห็นนะไปกันเถอะ
เฮ้ยเอาจริงดิพิมพ์
เย่
ไป
ครั้งเดียวนะ
ของมีแล้วกู
ฆ่าเลยไหมพิมพ์ครั้งเนี้ย
ใช่ไปครับ คุณเอิร์ธครับตามกูมาด้วย
ด้วยแล้วด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงรีเลือดให้เต็มก่อนเผลอเอาระเบิดจริงมาทำ เอ็ม วี
เจริญพร สิ่งที่ต้องเตรียมครับ
แน่นเลยอ่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือหนึ่งกระจกวาร์ปกูเตรียมมาใกล้ๆเลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคน
กูยังไม่มีเลย
มีทักการีน่าแป๊บนึง
เออครับตามสบาย
เออพี่นัท
ใครมีกระจกบ้างอ่ะกูขอ
<laughs>
กระจกอ่ะ
เออพี่นัท
เอ้ยเทนมีอะไรมาบอกว่ะ
เฮ้ยร้อนเข้าได้แล้วอ่ะเออ
เออปาเลิกเลิกเลิกไปไปเกมเลิกแล้ว
เออ <laughs> ใจเย็น
ใจเย็นดิ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น เออมีคำถามคือ
อันนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับ
พอดีมี crimson เออ crimstone block อยู่สามร้อยสิบห้าบล็อก ไม่รู้ได้มายังไงอยู่ดีๆมันก็ได้
เฮ้ยก่อนอื่นเว้ยเราจะไม่ทอดทิ้งพีทเว้ยแล้วแล้วไอพีทอยู่ไหนอะ
นั่นสิครับผม
พีทออกไปแล้ว
อันนั้นน่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เป็นกระจกวาร์ปซื้อตรงไหนอ่ะ
พีทพีทเข้าปาร์ตี้ฟ้าใหม่ดิพีท
มันไม่มีซื้อ อ่าพี่เข้ามาเหรอ
แป๊บนึงทียังไม่เข้าเกมเลย
คือตอนนี้เหมือนกับว่าเออสอนเด็กเขียนหนังสือนะครับ
บุกเลยบุกเลยบุกบุก
ใจเย็นดิเออตายนะเว้ย อยากไปคนเดียวก็เชิญนะครับ
เฮ้ยเอิร์ธ
เคยกลัวไหม
จากที่ข้าสังเกตแกยังไม่มีชุดเกราะเลยนะเว้ยเดี๋ยวครับชุดเกราะให้เป็นชุดเกราะที่โหดมากเว้ยโหดสุดในเกมเลย
เย โด
กูกูน่าจะรู้แล้วชุดเกาะเฮียอะไร
เป็นชุดเกราะที่โหดที่สุดในเกม
ชุดเกราะ copper
<coughs> โอเคครับแล้วแต่คุณจะสบายใจ
copper
เอิร์ธมารับชุดเกราะเร็ว เจ้าจงรับนี่ไปหำน้อย
เอ้ยอย่าบึงนะมันมันมีวิธีสู้บอสสมองอยู่นะอันหนึ่ง
เมฆ
อันแรกเราต้องมีไอ้ wooden platform อะ หาไปเยอะๆเลย เห็นนะบอกมันต้องใช้มหาศาลเว้ย คนอื่นเขาเล่นกันนะ
เอาใส่ช่องสีเขียวนะเอิร์ธอย่าเอาไปใส่ช่องสีน้ำเงิน
เออ
เออเออ
ไอช่องสีเขียวอยู่แล้ว แล้วพีทอยู่ไหนอ่ะ
ลืมไปเลยว่าไอพีทมีตัวตน
ใช่สิไปเล่นรถแล้ว
เอา
น่าจะคุณเลยครับ
เออ
<sighs> กูปวดหัวกับมันแป๊บ
อาแดงเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งนะใครมีไอ้นี่มั่งเชือกอะ
อะไร มีครับเพิ่งปาเล่นไปเมื่อกี้
ไอ้สัส ค้ามาดนจีเลยครับวันนี้เราจะมาทำการสร้างฐานในการสู้กับบอสกัน
มีห้าร้อยสี่สิบอัน
มาโยนมาสักนิดสักหน่อยไม่ต้องเอาหมดนะเว้ย
เอาละครับผมครับนายพุทธปิดนะครับ
เอา
ครับ
ก็ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้อยู่ดี
อ่ะสองร้อย
เอามากี่อันวะ
มันเป็นอะไรที่น่าเหนื่อยใจจริง
เดี๋ยวเราจะมาทำค่ายทหารล้อมป่าแดงกันก่อนอื่นขอไปสำรวจก่อนว่าทรัพยากรมันพอที่จะไปบูหรือเปล่า
สองร้อย ตอนนี้มีขวดเลือดเก้าขวดดาบกระจกวาร์ปแล้วก็หลอดมานาอีกสามหลอด
เป็น โคตรแหลกเลยครับผม
ครับ
เข้าเกมก็เข้าไม่ได้
เฮ้ย
แม่ง
ครับผม
เละ
นี่มัน เฮ้ยพิมพ์ศาสดาไอ้บิว
อ่ะ fake monster ใช่ไหม
ฮะ
ระลึกถึงไอ้บิวเลยเห็นเฟนมอนเตอร์
ครับวันนี้ก็คุณบิวเขาก็
ส่วนผู้ชมที่ เอ่อ
เขาเขาไม่ได้มาอัดด้วยนะครับก็
คุณบิวไม่มาครับเขาเขาแบบว่านะถ้าอธิบายเหตุการณ์ก็ประมาณว่า
ไม่น่าจากไปเลยเลย
เขาอยู่ในรูปภาพขาวดำและมีดอกไม้จันทร์รอบๆครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่
แล้วก็เราต้องยืนไว้อะไรให้แก่ให้แก่คุณวิวหนึ่งวินาทีโอเคเสร็จละ
ยืนยืนไว้อะไร
หนึ่งวินาที
ไว้อะไรให้เน็ตตัวเองเลยเนี่ย
เฮ้ยเทนแมงหวี่บินตามหลังกูมา
ได้แป๊บหนึ่งเคลียร์ก่อน
เฮ้ย
เคยเห็นไหมแมกนัม
อ่ะ
แม่งนะ
นะครับคุณเอ้
พีทจอยปาร์ตี้ฟ้ามาแล้วแกจะรู้ว่า
ย
location อยู่ทางไหน
เฮ้ยครับคุณ
แล้วเรา
เอ่อ
เทนครับ
เราอยากเห็นมากเลยคนตัวเปล่าเดินไปบุกป่าแดงเลย
โซเชียล
เคยเห็นว่าเป็นยาย
อ้าวพี่พี่ใจเย็นอย่าปวด พี วี พี ดิ
เออ
เฮ้ยนี่อะไรนะอ๋อดีครับบอส
เฮ้ย
เมื่อกี้แบบว่านะเฮ้ยพีทแกไปเปิด พี วี พี ทำไมให้ให้กดรูปโล่ไม่ได้รูปดาบ
ลูกโลกอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
เออนั่นแหละไปแล้วทีนี้ตามลงมา
โอ้โหแล้วทิ้งกันใช่สิเรามันเด็กไม่ดีพี่
ใช่คือแมปมันไกลมากเว้ย
เออ
เฮ้ยเออแนะนำไม่ใช้ร่ม ไม่งั้นมันจะเป็นแบบไอเอิร์ธ
<laughs> ดูละดูละเอ้ยเทนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเทน แปะไฟก่อนแปะไฟ
เดี๋ยวมาดูเฉยๆว่าครบสามลูกเปล่าโอเคครบ
ไปขอล่มหน่อยดิอยากได้ล่มอ่ะ
มันมันมีขายไหมล่ะครับ
ครบสามพิมพ์
อันนึงเทนแปะ
พีทตาม
มีขายไหม
ไม่มี เทนเทนรู้วิธีสู้บอสบอสนี้ไหม
ยังไงอะ
อย่าเข้ามาเว้ยมีชีวิตเห็นเว้ย
เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่เว้ยอะไรวะ wooden platform อ่ะเออนี่ไงมีอยู่
เออเออเออ
เอามาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ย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 
เอามาวางไว้ไงเผื่อเอาสมองมาเราจะได้เดินแบบสะดวก
ช่วยด้วยค่ะ
อ๋อแบบว่า เราจะมาสร้างค่ายทหารใน ป่าแดงใช่ไหม เฮ้ยอย่าวางติดกันดิพิมพ์เปลืองทรัพยากร
เฮ้ยเทนมีเพื่อน
ทำ
เออ
มาหา
ทางซิกแซกแบบค่ายทหารเลย
เพื่อ
เทนพาเพื่อนมาเต็มเลย
เฮ้ยพีทอย่าบอกแล้วเอาศาสดาบิวมา
ไม่รู้ครับแต่เขาอยู่เต็มไปหมดเลยครับผมโดนตีแล้วครับ
โอ้ยโดนแมงมุมกัดตูด
โอ้ ช่วยด้วยครับอ่า
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะ อ่ะยืนไว้อะไรให้แก่คุณ Pudpid นะครับตอนนี้
จอนนี่ ไม่น่าจากไปเร็วเลย
จากไปเพราะพวกเองไม่มาช่วยเลยครับ
บอสสมองเลือดกี่พันนะสองพันใช่ป่ะเทน
เออบอสสมองเหรอ
อย่าลืมนะครับเรื่อง first play ของผมนะครับ
รู้สึกบอสสมองเลือดสอง
เออ คือมันเป็นการเล่นเวิร์ดเพย์พีทเราก็จะไม่ด่าไม่ว่าอะไรเขา
อ้า จมน้ำ
เพราะเขาปัญญาอ่อนอยู่แล้วนะครับเป็น
จมน้ำอยู่แล้ว
ความปัญญาอ่อนเป็นส่วนตัวของเขาครับ
ใช่สิ
ห้ามลอกเลียนแบบ
กรุณาวางเชือกไว้ด้วยนะ
ไม่งั้นกัน
โอ้โห นี่มันค่ายทหารนะท่าน
เอาสโก
เออ เห็นคนต่างชาติเขาทำอย่างนี้ทำตาม
เอาเอิร์ธไม่เห็นพูดเลย โอ้ย
คนต่างชาติที่ว่านี่ใครวะ
ว่าเอิร์ธ
ก็รู้ดิไปดูของไทยหรือต่างประเทศไม่รู้จำไม่ได้
อาจารย์จัสตินทิมเบอร์เลกเหรอ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ใช่อะ
โอ้ my god ระวังพีท้
โอ ย
เฮ้ยแกไปคุ้มกันในพีทดีกว่ามันจะลงมาปากหลุมอะไรเฮ้ยขึ้นไปเองดีกว่าไม่ไว้ใจทั้งคู่เลย
โอ้ เปิดเปิดเปิด
ไอ้สองคนนี้อยู่ด้วยแล้วไม่น่าไว้วางใจ
เฮ้ยแล้วทำไมมันมืดจังเลยวูน่ากลัวจังเลย
มานี่พีทเร็วๆทำน้อย
ไปแล้วอยู่ไหนไหน
ทำเล็ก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 
มากูดเกมแถวนี้อันน่ะโอ้ยโดนตัวอะไรกัดเนี่ย
ทำเล็ก everywhere แต่แป๊บนึงพีทกำลังจะขึ้นไปรับ
อุ้ย
คุณมึงครับช่วยกูก่อนนะครับ
เออเรื่องของแก
อ้าว
เฮ้ยนี่มันสวนสยามทะเลกรุงเทพตึ๊ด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 
ได้มารับมาด้วย
เฮ้ยพีท
ตึ๊ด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 
ลงระวังระวังนะเลือดยิ่งน้อยๆอยู่
ระวังคืออะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงพีทมาหากับผมก่อนไอ้หำเล็กมาเร็ว มันมันโดดไปไหนของมันวะ มันคิดว่ามันเล่นสวนสยามอยู่ไง
ระวังคืออะไ
ตามมาพีทเร็วๆ
เออจะตายแล้วจะตายแล้วไม่
ร เออเหมือนโดนตัวอะไรกินใส่ที่เพลง
เดี๋ยวแป๊บนึงพีทมันนี่ดิจะเอาชุดเกราะให้
อยู่ไหนครับผมอยู่นี่ครับข้างล่างครับ
เป็นชุดเกราะที่หรูที่สุดในเกมเว้ย
จริงก็
ใช่ เปล่า
ไม่เอานะเพื่อน
ทีมขอไม้หน่อยอันหนึ่งดิ
นะ
ช่วยด้วยช่วยด้ว
เอาเอาเยอะๆเลยไม่ใช่อันหนึ่งอ่ะ
ย
เยอะใช่ไหมอ่ะแปดสิบเอ็ดอันอ่ะอันหนึ่งกูก็ให้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพียงทีมใจเย็นๆเพื่อน
เอ้ยโอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้วเอ้
ใจเย็นๆเพื่อน
ย
เราไม่ไป
เราเราจะคับกางเกงให้พีทเพื่อน
เฮ้ยมันจะบังสีม่วงของเราวะเนี่ย
เคยมารับกันอ่ะ ไม่เคยมารับไปเล่นลอสดิวเนี่ยดูหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะวางไว้อาเทนมาเอาดิ
โอ้โหยโอ้โหย
โอ้ยเฟกมอนเตอร์
พีทคือ
ฮะ
ลงไปทำอะไรข้างล่างวะโดดขึ้นมา
ไม่รู้ ไม่เอานะไม่ตายนะขี้เกียจเดินใหม่แล้ว
ไต่เชือกนี้ขึ้นมาเร็ว
ดึกกระดึกกระดึกกระดึก
โอ้จะตายหาแล้ว
คือพีททำอะไรอยู่วะพีท
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
เฮ้ยข้างหน้ามีกล่องนี่ว่ะ
แมงมุมแมงมุมบอก
เอาเทนเอาไปแล้ว
แมงแมงแมงกระโดดบวก
พีทบินขึ้นมาตรงแพลตฟอร์มข้างบนเร็วตรงค่ายทหารของเรา
โน เฮ้ย ล่วงไปไหนไม่รู้ค่ะ
คุณครับถ้าใคร ใครจะไปเสียสละเอา
ขึ้นมาเร็ว
เอ้ยใครจะไปเสียสละไอ้นี่เนี่ยตีไข่อะ
เออเดี๋ยวผมไปตีเอง
ตีหัวใจ
เออ กิริโกะ
บิดต้องทำอะไร
ทำไมการปีนเชือกมันปีนยากจังเลยวะ
แล้วเออพีทลงไปทำอะไรข้างล่างวะ
พี่ลงไปทำในน้ำวะ
เฮ้ยล่วงอีกแล้ว เฮ้ย
กูเห็นมันอยู่ในน้ำอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครมันโฆษณาปลาหมึกแถวนี้วะ
ทำไมอ่ะ
ปลาหมึกตาเต่าทองวะ
เกี่ยวอะไรด้วยวะ
เฮ้ยไม่ต้องมาเป็นสปอนเซอร์เขาก็ได้เราอัดคลิปอยู่
ว่า นั่นเทนอยู่ไหนไม่เห็นเทนเลย
พีทอะค่ะ
พีทแล้วตอนนี้แกแกอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ตรงที่มันมีเชือกเชือกเยอะๆอะ
มันอยู่ข้างล่าง มัน อ๋อมันค้างอยู่ไอพีทอะ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
พีทมันค้างอยู่
ขึ้นยังพีท
เฮ้ยพิมพ์ฟ้ามากูเนี่ย
เออนี่ไงมาละ <coughs> ไอพีทวาร์ปได้ไง
เฮ้ย
เออ
พีทมาขึ้นขึ้นมาที่เดิมแล้ว
เอ็นไม่ทุบเลย
ร่วงอีกแล้ว
เอ็นไม่ทุบดิ
เดี๋ยวไม่ลอยเอิร์ธเหรอ
ไม่ต้องหรอก
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตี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 
อันนี้พีทเห็นใช่ป่ะ เห็นใช่ป่ะพีท
เห็นเนี่ย
อ่ะอยู่อยู่ตรงหน้าครับพีทอยู่นิ่งๆ
มารับข้าก่อนดิแกไม่มารับข้าข้าจะไป
แกอยู่ไหนวะเทน
โอเค โยนหมวกไปให้แล้ว
ไหนวะ
พยายามยืนแถวแถวแพลตฟอร์มอะแกจะเห็น
ไหนหมวก
item drop อยู่พีทพยายามเดินไปเรื่อยๆมันจะเข้าตัวเอง
มันไม่เข้าอ่ะ
โอ้ย
หน่อยดิ
พีทตาย
ฮะ
เออยังไม่ตายเว้ยนี่พี่พีทเรายังไม่ตาย
คือพีทเจอ item ยัง
ว่า
ยังไม่เจอเลยครับผมเห็นพวกคุณนี่เป็นเดอะฟาสเลย
มันจะเป็นแบบว่าสีเนื้อพีทเป็นเป็นหมวกเป็นกางเกงแล้วเป็นชุด
เพราะแกไม่ยอมมารับข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยแมงมุมโอ้โห
โอ้แมงมุมมาเป็นกองทัพเลย
อ่า
เดินมาเลยไม่ตายหรอก
ไม่
พีทได้ item ยัง
ยังไม่ได้เลยครับผม
เทนมารับหน่อย
อ่า
พิมพ์แกได้ทั้งหมดใช่ไหม item อ่ะ
เทนมารับหน่อย
ใช่เหรอ เออนี่ไงได้
อย่างนี้แล้วกัน
เท น เทนมารับหน่อย
พีทแกอยู่นิ่งๆนะพีทตั้งสติอารมณ์ดีๆอยู่นิ่งๆห้ามขยับเลยจนกว่า item จะเข้าตัวโอเคไหม
มารับ
ไปยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
อ่ะกูส่งของไปให้ละ โอ้ยเหี้ยพ่อออกมา
เขายังเขายัง
อ้าวบัตรอะไรไม่รู้เห็นมึงก็ไปทุบดิ
เขายังพีทเขายัง
พี่มันแหลกอะเจ็ดไหม เออ
ได้ได้ยังพีทได้ยัง
พี่ได้แล้ว
โอเค
พี่ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
กดดู อี คือเป็นตรงไหนเหรอ
กดอี
กด
เอส ซี อ่ะเพื่อนมันจะอยู่มุมขวา
เอ้ยล่วงล่วงล่วง
ซ้ายและแกเวลาได้ชุดมาแกเอามาใส่ตรงช่องไอ้นี่นะ
วูดเฮลเมตโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรตี
สี สีช่องสีเขียวอ่ะเห็นป่ะเอาไอเอิร์ธไปแล้วละ
โอ้นะครับ
แต่ตรงช่องสีเขียวอ่ะพีทอย่าไปใส่ช่องอื่นนะ
ไปทุบลูกกระโปงเลยครับ
พีทโดนบอสฆ่าตายอย่าด่ากันนะพีท
ฮะ
คือพยายามอย่าตายเว้ยคือยังไงอ่ะ พยายามอย่าตายเว้ยแนะนำคือถ้าตายอ่ะให้คนอื่นพยายามอย่าตาย คือยังไงอ่ะคือให้คนอื่นมาเสริมกำลังต่อได้คือตายแล้วมาใหม่อ่ะ
ว่าแต่ ระวังคืออะไร
เฮ้ยเมเทโอโต
แล้วทุกคนหายไปไหนเนี่ย ทุกคนหายไปไหนครับ
อ่ะอีกแล้วเหรอ เมเทโอตกอีกแล้วครับพี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับ
ทำไมเทนโตเกียวดิฟจังวะไปด้วยไปไหนกันไปด้วย
เฮ้ยแต่ พีทจะตามมาพีทแกอาจจะโดนลูกหลงก็ได้
ไอพีทขึ้นมา พีท พีทมึงตายเลยนะเว้ย คือแบบตายปุ๊บพวกกูแพ้เลยนะเว้ยมึงคือความหวังของชาติ
ที่นี่คือที่ไหน เกี่ยว
เพื่อนมาแล้ว
อ้าว
ไหม
เพื่อน
เฮ้ย meteor ตกอีกแล้วอ่ะ
มาแล้วเพื่อน
เฮ้ย meteor ตกอีกแล้ว
มา
พีทมันมาแล้วมันมา
เพื่อนเนี่ย
พ่อมึงตายมาหากูคนแรกเลย
แล้ว
โอ้ย ช่วยด้วยออกจากตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
เป็นหนึ่งครับ
เฮ้ย
เราสงสารพวกกูก่อนไหม
โอ้ยตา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 ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะจมน้ำตายจะจมน้ำตายจะจมน้ำตายช่วยด้วย
ไอ้ไอ้นั่นตายอนาถ
เออเทนมึง เทนยิงยิงบอสไปก่อนเทนยิงบอสก่อน มึงยิงมึงไอ้นี่เอาฝนดิ
พยายามยิงอยู่
วิ่งหนีเอาตัวรอด
เออกูมีดาบกูช่วยฟันอยู่
ตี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 หลุดดิไม่โอ้โห
โอ้บอสนี่แบบว่านะ part นี่แหละเราจะได้ล้างแค้นให้วิมชายแล้ว
ใช่เหรอถ้ามึงตายอีกอะเทน
ไม่เลย
เฮ้ยแกต้องตายก่อนครับเว้ยดูเลือดครับดิ
เลือดเลือดกูเต็มอยู่เลยนะ
ป้า
ใช่เหรอ
โอ้ยลงลงมาในน้ำอีก
เฮ้ยบอสมันอ้า
อ้าว
แล้ว
สมองแล้วพิม
วอลเลือดเหรอไม่ถึงพันเอง เฮ้ยฝนฝน โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยฝน
ไอ้เหี้ยจะตาย
เฮ้ยพิมพ์รีบตายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะฆ่าบอสเองเย้พิมพ์ตายแล้วของเด็ดข้าของเด็ดข้า ของเด็ดข้า
เฮ้ยแต่เพิ่งตายนะเว้ย
เองตาย โอ้ยบอสกากากไม่ตายหรอกแต่ใครไม่รู้ว่าหนีตอนนั้นน่ะ
ทีมตายเหรอ
เออตาย
ดิ
คือเทนมันมีปืนไง
โอ้ย
อะตอนนี้พิมพ์อยู่ไหนอ่ะเกิดยังอ่ะ
เฮ้ยไม่เกิด
โอ้ยตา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 ยข้าไม่ยอมตายก่อนแกไอ้บอสสมอง
เออ เฮ้ยแบบ
พาข้าไปด้วย
เฮ้ยเทนไอพีทอยู่เมืองแดงหรือป่ะ
อยู่
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
พีทบอสมันวับไปหาแกแล้วแหละ
พีทแล้ว มีไหม
เอ้ย
เอ็มปกป้องข้าด้วยนะ
พีทมีบอสไปหาไหม เฮ้ยเออขอดาวเออขอดาวขอดาวขอดาว
ไม่มีอะไรเลยครับ ขอบอกอะไรตรงๆตรงนี้ป่ะ
คือเอา เอาตรงๆนะ
คือขึ้นจากตรงนี้ไม่ได้ <laughs> มาช่วยผมหน่อย
พิมพ์เอาเป็นว่าแกตายง่ายเกินว่ะ
คือคำถามคือบอสมันไปหาพีทยัง
ไม่เห็นมีตัวอะไรมาเลยผมจมอยู่ตรงเนี้ยครับจะจมน้ำตายครับ
ไม่ใช่ว่าไอ้พีทแหลกแล้วบอสมันลุมกระทืบไปพีทอยู่อะ
มาเปล่าไม่เป็นงั้นหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันในนี่แล้วเหรอไม่ใช่มันมันไปแล้วเหรอ
เออเปลี่ยนใจไปอัดล้อได้ไหม เอ้ยแล้วจมมาตรงไหนเนี่ยเออเออตายกลับบ้านก็ได้วะไม่ไม่ทงไม่ทนต่อไปแล้ว
พีทจะไม่ทน
พี่จะไม่ทน
บอสไม่ใช่บอสสมองมันตายแล้วเหรอเทน เฮ้ยไม่ไม่
ไม่ได้ตาย
ไม่ตายอย่าบอกนะมันหายไปแล้วอะ อ้าว
ไม่เป็นไรพิมพ์เราเรามีอีกมุกหนึ่งเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอสมาไงบอสมาไงบอสมาไงถามหน่อยบอสมาไงถามหน่อย
บอสหาพี่แล้วนะนั่นไงบอสมาหากูแล้วเทน
พิมพ์ไม่อย่าอย่าทำอย่างนี้
มึงมาหากูเอ้ยได้แรกคนเดียวเอ้ย
ไอ้พิมพ์ก่อนก่อนจะไปขอสู้อีกรอบหนึ่งก่อน
<laughs> ได้อีกเหรอ
รอด้วยมารับหน่อย
ได้ได้พอดีครับครับของบอสมาด้วย
เทนเทนมารับหน่อย
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ว่างอ่ะตอนนี้อยู่ในดัน
ได้อะไรอ่ะ
ไม่มา
ตั้งแคมป์ไฟก่อนให้มันเรื่อยๆเร็วๆ
ทิช ทิชชูซัมเปอร์
ฮะ
ทิชชูซัมเปอร์
ไปเล่นลอสเดอะนะ
เดี๋ยวใจเย็นดิยังอ่านไม่เสร็จเลย
มารับก่อนจะ
ขออีกตัวหนึ่งจบคลิปเลยโอ
ไม่ใช่
ตาย
เคป่ะ
เออ อยากเห็น
ก็แคส ก็ไปแคสลอสเถอะนะ
เฮนาเซกเหรอ
กราบละ
พอดีเราได้มา
มันได้แค่ tissue sample มาแค่นั้นแหละได้มาแค่นั้น
เฮ้ยไม่
โอ้ยแล้วเอาอะไร
เอ้ย
ไม่จริงมันต้องได้คิม
มาตีเนี่ย
เอ้ยเออ crimson ore ก็ก็สิบสามอัน
คิมสันมาด้วยดิ
โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้ในตัวมีแร่ crimson สี่สิบหก
แมงมุมอยู่ปากถ้ำมามารับหน่อย
เออเออเออเดี๋ยวขึ้นไปหา
เออคือเรามีประเด็นใหญ่พวกสองคนข้างบนมาพิมพ์ขึ้นไปรับมันดิขอรีเลือดก่อน
มาแล้ว คือปัญหาคือเอิร์ธมาก็ช่วยทำ damage หน่อยนะเว้ย
เออ
ไม่เอามาเป็นตัวล่อ
<laughs> คิดได้ไงวะ ถ้ากูได้แลก crimson อีกอะเทน
ไปเร็วไอ้ เร็ว
ทำไมมึงจอยปาร์ตี้ฟ้าเด็กกูไม่เห็นชื่อมึง
ทำไมเป็นชายได้ของคนเดียว
ลงไม้ถ้ำเลยลงไม้ถ้ำเลย จอยปาร์ตี้ฟ้าเด็
ช้าเพราะเน็ตดี
เออ
เฮ้ยพิมพ์เพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ย
ว่าอะไรอ่ะยิ่งแคมป์ไฟเยอะเลือดยิ่งรีเร็วอ่ะ
ใช่เหรอ เอ้ยเทนมังมุมเดิม
ลองมาดูเกจการรีเลือดตอนนี้ดิ
โอ้ย monster นี่ก็มาจังเลย นะ
โอเคตังเอ้ยตังห้าทองเลยเหรอ
นี่ไงนี่ไงโอเคเอา
โอ้โห
ไฟบอไฟบอโอ้ยไฟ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 บอไฟบอ
มันน่าตบไหมพิมพ์
แป๊บนะก่อนเสก
โอ้
ไอ้ไอ้นี่
เดี๋ยว
เออ
อ้าว
กลับบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บเนื่องจากเดี๋ยวนี่
เออ
คือเดี๋ยวทองมันหายเว้ย
เออ เออเออเออ เอาครับนี่ก็เป็น part สุดท้ายนะครับที่ผมจะมา
เป็นอะไรที่อนาถมาก
ไปพี่เดินตามมูมามา
เล่นเกมนี้นะครับ
พี่เทียน เพื่อนเออห้ามทำอย่างนี้นะถ้านายทำอย่างนี้ก็เท่ากับนายทำอย่างนี้
อาจจะเป็น part สุดท้ายก็ได้นะครับที่ผมมาเล่นเกมนี้นะครับ
ครับ
สมการคือพีททำอย่างนี้เท่ากับพีทไม่ทำอย่างนี้อ่ะไม่ทำอย่างนี้คูณกันกลายเป็นลบลบเป็นบวกกลายเป็นพีทต้องกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ มันตะกะอะไรของเองวะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ชายที่สุดยอดมาก
ใครนะครับมาละ
เออโดนตีทีเดียวตายโดนตีทีเดียวตายวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เองเป็นผู้ชายที่สุดยอดมากข้าขอนับถือเองจากใจจริง
ข้าไม่รับ
เฮ้ยครับเมื่อกี้ไปเปิดไฟมารู้สึกตอนนี้มันมืดมาก
ความนับถือของเขา เฮ้ยช่วยด้วยเจ็ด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  ตายดิตายเออ
ตอนนี้ขอไปเช็คก่อนว่ามีหัวใจอีกกี่อันเอา
เทนกลับบ้านเหรอ
เอนจิเนียร์
หลุมศพเกลื่อนเมืองเลย
เทนเสกบอสก่อนเสกบอส มีมีที่เสกบอสอยู่ใช่ไหม
หนึ่ง มีมี
โอ้ยเจ็บ คือเป็นยังไงโยนมาก่อน กูอาจจะกดใช้กระทันหันแล้วกูครับบล็อกคนเดียวตาย
พิมพ์ ดูนะเว้ย คือของเรียกบอสเหมือนไส้มากอะพิมพ์
ไอ้มึงดี
ไส้อั่ว
เรียบร้อย
ไหน
อ่ะลงมาตีโดนด้วย
เดี๋ยวเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
อย่าเพิ่งดีเลือดยังรีไม่เต็ม เมื่อกี้ตก
ก็มายืนตรงกลางกองไฟพิมพ์เลือดมันจะรีเร็วมาก
เรียบร้อย
เลือดตรงไหนวะ ตก
ดูดิ
ไม
ประมาณ
่
ตกประมาณหนึ่งนาทีสองหน่วยอะ มา
ลาก่อน everyone
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ มาดิ
ดูนะพิมพ์ว่าของแรกบอสหน้าตาเป็นยังไง มันเร็วมากมองไม่ทัน
<laughs> บอสมาแล้ว ทุกคนนับเตรียมตายเทนเสกฝนดิ
เจ็ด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 วนวนวน
ใครเขาทักวะ
บอสมันตามกูว่ะเทน
เรื่องบอส
สัตว์ ไปเก็บหัวใจไว้เก็บหัวใจไว้เก็บหัวใจไว้
ใครไม่รู้โดหัวใจหมดเลย
เฮ้ยเทนอย่าเพิ่งเก็บดิเดี๋ยวตาย
ไม่รู้เก็บหมดแล้ว
เดน
ฮะ
ลอซาก้าไอพีมได้ชุดอาคานิตแล้ว
ชุดอาร์คานิตอีกแล้วเหรอ
เออ
ชิบหายแม่งมาหากูอีกแล้ว
ทำเลขทำเลข
อ๋อได้หลังอาคานิต
เฮ้ย
ถาวรด้วย
หมายความว่าไงวะ
เทนอย่าเถียงไว้กูต้องได้เทน
อิเซมิเซ
อ้าวเอิร์ธแม่งได้หมดเลย
ไอเอิร์ธได้ ได้ห้าทองเว้ย
โอ้โห เอ้ยกูได้ว่ะคิม
วาร์ปกลับบ้านแล้วงอน
เอ้ยได้คิมสันมาหกประมาณเจ็ดสิบอันอะ
สลามเยอะจังเลยแถวนี้
งอนในพวกได้แรกกิมสัน
ดีไปครับของดีกว่า เผาเผาเผา
Please leave me alone.
โอ้กดรัวๆ
ก็ร้องอย่าออกตามหา โอเคจบคลิปเลยเนาะสำหรับคลิป
อย่าพึ่งดี
เฮ้ยพีทพีทมายืนถ่ายหน่อยดิ
รีบจังเลยเฮ้ย
อ่ะ
รีบจัง
เอาเกมมันเปิดแล้วอ่ะ
ให้เป็นไรวะ
เป็นวิธีกลับบ้านไง
เทนหอกมันครับมันยังไงนะจำไม่ได้
ครับไม่ได้
อ๋อ แล้วไอ้
ก็เพียนเอ็นซับซีโร่
เทน Flash Catcher ทำอะไรได้
อะ
Flash Catcher ที่มันใช้แร่ crimson แปดอันครับอะ เอ๊ะ
ไม่ แน่ใจว่ะ
crimson bar ดีขวานด้วยเว้ยทำชุด crimson ใส่ดีไหมนะ
ไปสร้างอยู่ไกลๆพวกเองดีกว่าป่ะ
ก็เปียนเอ็นซับซีโร่
ของข้าอยู่ในกล่องตรงในบ้านนี้หมดแล้วนะเว้ย
ได้ แย่
ตอนนี้ยอดรวมมีสิบสี่ทองแล้วโอแม่โจ
เย่ทำเย่ขวานได้อีกอันหนึ่งละ คาบรัว
ไอ้พิมพ์เกมไฟเหรอดูขวานข้าดิ
ถามกระจกใจจังเลยวะ
ธนู คำถามคือไอ้ Flash Catcher ทำอะไรได้ มันบอกอะไรอะไรอะไรฟิตอะไรฟุตฟิตฟุตฟัดไม่รู้
มันฟิต
เจนมาตังไปดิ
รู้ทำอะไรได้อะกูคาบให้หมดเลย คือตอนนี้แร่ crimson เว้ยจากเก้าสิบอันตอนนี้เหลือเหลือสองอันเว้ย
ไปละ
เอ้ยจากสามสิบอันเหลือสองอัน
ไว้ ไอ้เพื่อนกระโปง ไปพิมพ์จบคลิปเลยดีกว่าไป
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เห็นอะไรไหมเนี่ย
ลอซาก้าลอซาก้าลอซาก้า
ลาก้าลาซาก้า
เออสำหรับวันนี้ก็จบเย้
เย้จบนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ย